โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู JCM ครับ หลังจากที่เอาไปลองขึ้นเจ้ายักษ์เขียวแล้วครับ ขึ้นแล้วรู้สึกว่าจะ ยังอ่อนๆอยู่ ต้องเอามาเสริมความแข็งแรงครับ เดี๋ยวซื้อเหล็กมาแล้ว ซื้อเหล็กมาน่าจะ4 เส้นนะ จะแข็งไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน แข็งแรงพอไหมขนาดนี้ฮะ จะแข็งแรงพอไหมครับ เหล็ก8หน้า8 นิ้วเลยครับนี่ เหล็ก8 นิ้วเลยครับ ไม่ใช่หน้า5หน้า6แล้ว รอหน้า8เลยครับนี่ ซื้อมา4 เส้น โอ้โหเหยียบจระบี โอ้ รอเหล็กหน้า8เลยครับ เมื่อก่อนสอดเหล็กหน้า5ครับนี่ ไอบีมหน้า5เห็นไหม สอดเข้าไปนี่แหละครับ จะสอดเป็นช่วงเป็นช่วงนี้ครับ สอด เมื่อก่อนสอดเป็นช่วงครับ ทีนี้มาแก้ใหม่ครับนี่แกะออกคืนช่างตอนแกะออกคืน แกะออกคืนแล้วก็ จะใส่ตัวยาวครับให้มันยาวกว่าเดิม เพราะว่าเผื่อประกบไปเนี่ยให้มันโผล่มาแบบนี้ครับ อันนี้ใส่ยัดไปแล้ว2 ตัวครับนี่ แล้วก็เอาหน้า8ประกบครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าจะแข็งแรงพอไหม ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะแข็งแรงไหมแต่เหล็กหน้า8ครับ อันนี้น่าจะหน้า5นะอันเก่าหน้า5ครับ ตัว C หน้า5หรือเปล่า มันเก่าแล้วครับนี่แล้วมันบางด้วย ทีนี้เอา เป็นเหล็กหน้า8ครับประกบนี่เลย ปึ๊บ แล้วก็ มา slope หัวน่าจะ slope หัวแถวๆนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะแข็งแรงพอไหมจะขึ้น เจ้ายักษ์เขียวได้ไหมเพราะว่า เมื่อก่อนอ่ะมันยังไม่แข็งพอครับทีนี้รอหน้า8เลยจะแข็งไหม แล้วก็ต้องเสริมตัวรัดนี่ครับนี่ ตัวสแลกรัดคัสซีเทียมนี่กับคัสซีแท้นะครับ เพราะว่ามันมีอยู่4 ตัวครับห่างๆเห็นไหม1 2 3 4 ตัวครับ ก็น่าจะรัดเพิ่มอีกนะครับใส่รัดเพิ่มอีก เพื่อ ความแข็งแรงเนาะเพราะว่าเราขนแมคโครใหญ่ มันก็ต้องแข็งแรงหน่อย นะครับ แต่ตอนนี้ช่างไม่อยู่ครับช่างออกไปทำรถ10 ล้อขนอ้อยครับ มาไม่เจอช่างเพราะว่า กะว่าจะมาดูตอนช่างทำงานสักหน่อย <laughs> ยางเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ ก็จะมี ยางเส้นนี้แหละเป็นเส้นเก่าอันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว แต่ก็ยังน่าจะพอใช้งานได้ครับ หาง ตรงนี้แข็งพอแล้วครับแข็งแรงแล้ว เหลือแต่ช่วงกลางครับ เพราะว่ามันเป็นกระบะดำเก่า เนาะมันก็เลยต้องเอามาเสริมกันหน่อยให้มัน ดูมั่นคงนะครับ แต่ช่วงล่างคัสซีนี่ยัง คัสซีสวยครับคันนี้ คัสซียังอยู่ดีนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมไปดูของ เสียวีครับ คัสซีน่าจะเล็กกว่านี้หน่อยครับ เขาก็แบก200สบายๆนะครับเป็นเครื่อง HO7C นะครับ HO7C เป็นเครื่องหัวยาว น่าจะ185นะครับ165 75 165มั้งหรือเท่าไหร่นี่แหละ165 185นี่แหละ HO7C ครับ แต่มันไปได้ครับแต่คือหางเขาจะดูมั่นคงแข็งแรงมากครับ หางเขาดูแข็งแรงมาก โอ้ เสียตาหรือเปล่าเนี่ย หางเขาจะมั่นคงแข็งแรงครับแล้วก็ขึ้นก็จะสบายใจหน่อย อันนี้ ข้างๆก็ยังบางหน่อยครับ ก็เลยนี่ เดี๋ยวมาดูกันว่า พอเอาเหล็กหน้า8นี้ประกบไปแล้วจะขึ้นได้ไหม โอ้นี่ครับเป็นรอยตัดออกจากอันเก่า นี่ครับยังไม่ได้เชื่อมเลย ช่างน่าจะสอดไปได้2ตัวครับ พอสอดไปก็เชื่อม แล้วก็ใส่ตัวรัดสแลกนี้เพิ่มครับ ตัวรัดคาซี <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าบางคนก็บอกว่าให้ถอดทำใหม่นะครับหรือหางทำใหม่ มันก็ใช่อยู่ครับหรือทำใหม่มันก็ดีอยู่ แต่ว่าหางเก่าเราก็ น่าจะพอขึ้นได้อยู่นะ เสริมให้แข็งแรงหน่อยก็น่าจะขึ้นได้ครับ ถอดทำใหม่ก็บานปลายครับนานกว่าจะเสร็จนะครับเพราะว่ารถต้องใช้ย้ายไมคโครด้วย ไมคโครตอนนี้ก็จอดอยู่ครับ เจ้ายักษ์เขียวก็หมอบอยู่ทุ่งนานู่นแหละ ไม่มีรถย้ายครับ เพราะว่าถ้ารื้อทำใหม่ก็นานครับไม่เสร็จง่ายหรอกแล้วก็บานปลายด้วยหมดเยอะครับ ทำหางเฉพาะทำหางใหม่นี่โอ้ ตีราคาหมดเท่าไหร่ 70,000อยู่ไหม 6-7 หมื่นอยู่ไหม เพราะว่าซื้อเหล็ก4ท่อนเนี่ย4ท่อนนี้ก็ปาไป 20,000 กว่าแล้วครับ ไหนจะตัวซอยตัวอะไรไหนจะพื้นไหนจะค่าช่างเยอะแยะครับ เดี๋ยวต้องลองผิดลองถูกดูเพราะว่ามีอยู่แล้วครับนี่ แก้ไขดูว่าประกบข้างไปแล้วจะอยู่ไหม ถ้าคราวนี้ไม่อยู่ก็ค่อยว่ากันใหม่แล้วกัน เนาะ โอ้อันนี้ก็ นี่ครับน่าจะโผล่ออกจากตัวรถเห็นไหม โผล่ออกจากตัวรถข้างละนิด โอ้ไม่นิดแล้วเนี่ย เยอะพอสมควร วันนี้ช่างไม่อยู่ครับช่างออกไปทำรถ10 ล้อรถขนอ้อย ก็เลย ให้ดูกันแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ ช่างมาสอดเหล็กแล้วก็ประกบข้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาตามเรื่อยๆให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า คืบหน้าไปถึงไหนแล้วก็จะขึ้นเจ้ายักษ์เขียวได้ไหม เนาะ ได้ไม่ได้ยังไงก็รอลุ้นครับเดี๋ยวช่างประกบเสร็จเดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ช่างตอนก็เริ่มจะปวดหัวแล้วครับกับเทเลอร์ <laughs> 2-3 รอบไม่เสร็จสักที <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ